จังหวัดชลบุรี ต่อไปเป็นพระสงฆ์จากอำเภอบ่อทอง ก็ขอกราบอาราธนา พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับที่ท่านได้เดินทางมาถึงแล้ว ครับก็ขอ อาราธนานิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับตอนนี้ก็ยังพอมีเวลา ซึ่งขณะนี้ก็เวลา 16:04 น.ก็ เหลือเวลายัง ไม่ถึงชั่วโมงดีนะ พระสงฆ์จากอำเภอบ่อทองนะฮะลำดับที่ 43 คือพระมหาวิเชียร กันตสีโล เจ้าคณะอำเภอบ่อทอง วัด องค์พนมวนาราม ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ลำดับที่ 44 พระมหาสุภกิจ ธรรมาโพ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบ่อทองเจ้าคณะตำบลบ่อทอง วัดสุวรรณารัญญิกาวาส ตำบลวัดสุวรรณ อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ลำดับที่ 45 พระครูถาวรสุภกิจ เจ้าคณะตำบล กวางทองบ่อกวางทอง วัดหนองเกตตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ลำดับที่ 46 พระครูอุดม